สอบสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเรื่องล้อกันหน่อยนะครับร้านเราจัดโปรล้อนะก็จะมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ก็เริ่มต้นนี้ครับขวามือเลยนะก็จะเป็นล้อฟ้านะครับ ที อาร์ เอ็ม นะครับล้อแบรนด์ไทยย้ำนะแบรนด์ไทยนะครับฟ้าเก้าออฟเซ็ตหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะครับประกบยางด้วยซูแม็กนะน้ำหนักเบาที่สุดแล้วนะครับในไทยนะตอนนี้นะแข็งที่สุดนะตอนนี้แล้วก็ยางด้วยซูแม็กสองห้าห้าทับห้าสิบ สองห้าห้าทับห้าห้านะครับหรือจะเป็น อ่าสองหกห้าทับสี่ศูนย์หรือสองเก้าห้าทับห้าอ่าสองเก้าห้าทับสามห้าครับขอบสิบแปดนะ ก็ อยากจะเปลี่ยนไซส์ยางก็ค่อยมาว่ากันนะครับแต่นี้เราจัดโปรอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มีของแถมพวกน็อตล้อปลอกกันสั่นนะครับแล้วก็ฝาครอบดุม อ่าพวกฝาครอบเบรกนะครับพวกออปชั่นเสริมต่างๆนะจุบลมนะครับแล้วก็เติมลมไนโตรเจนให้ฟรีนะครับถ่วงให้ฟรีด้วยแล้วก็ สับเปลี่ยนยางทุกหมื่นโลนะครับมานี่อีกตัวนึงครับฟาสห้าตัวนี้นะ ก็เหมือนกันครับจัดโปรอยู่หน้าก็ครึ่งหลังสิบครึ่งนะครับห้ารู แล้วก็ประกบยางด้วยซูแม็กนะครับสองห้าทับสิบหรือสองห้าทับห้าห้านะอันนี้คือคือไซส์มาตรฐานนะครับไซส์ standard นะ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนไซส์ยางก็เข้ามาคุยหน้าหน้าร้านกันครับ ของแถมก็เช่นเคยครับปลอกกันสั่นน็อตล้อจุบลมอะไรก็ว่ากันครับ ตามนี้เลยราคาสงวนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับชุดนี้ หล่อๆกันครับ ต่อไปเลยเนาะก็จะเป็น อ่า ซี อี ยี่สิบแปด ซี ยี่สิบแปด นะตัวนี้ก็ออฟเซ็ตหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งเหมือนกันนะครับประกบยางด้วยซูแม็กสองห้าห้าทับห้าสิบ สองห้าห้าทับห้าห้าเหมือนกันนะ ก็ของแถมก็เหมือนเดิม นะครับ น็อตล้อจุบลมปลอกกันสั่นนะ แล้วก็ตัวนี้ครับหล่อนะออฟเซ็ตตัวนี้เป็นลายไฟนะครับยางซูแม็กนี่เป็นลายไฟลายควันต่างๆนะ อันอันนี้คือสามร้อยที่ผมพูดนี่ที่ผมพูดไปนี่คือล้อแบรนด์ไทยหมดนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นล้อของน้านะครับน้ากมลนะ เค เอ็ม นะ ซี อี ยี่สิบแปด แล้วก็ต่อไปด้วยล้อสุดท้ายเลยครับคือจะฉีกจากสายซิ่งหน่อยนะก็จะเป็นพวกสายออฟโรดนะครับสายออฟโรดจะเป็นขอบสิบหกนะครับสองเจ็ดห้าทับหกสิบ สิบหกนะขอบนี้ ขอบ Max X ตัวนี้นะครับของ Lenso นะครับแบรนด์นี้แข็งแน่นอนอยู่แล้วการันตีแล้วนะครับแล้วก็จะประกบยางด้วยอ่า Lenso นะครับของทางแบรนด์เขาเลยนะแล้วก็ อาร์ ที ศูนย์เจ็ด นี้นะครับแล้วก็จะเป็นลายทหารนะลายแบบ ลายยางเป็นแนวออฟโรดนะครับเหมาะกับการเข้าสวนนะเข้าสวนแบบทางลูกรังอะไรนี้นะครับ อันนู้นก็อยู่สงวนราคาที่ สองหมื่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของแถมก็เช่นเคยนะ อันนู้นเขาจะมีเขาจะมีฝาครอบอยู่แล้วนะครับ ฝาครอบดุมเนาะ แล้วก็จะมีพวกแถมน็อตล้อนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเลยสีดำ สีแดง ตามที่ลูกค้าต้องการ ตามที่ลูกค้าชอบเนาะ ผมฝากไว้นะ ถ้าลูกค้าต้องการสนใจหรืออยากติดตั้งสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาถามในเพจได้เลยครับ แอดมินเราพร้อมตอบอยู่ตลอดเวลา ของชุดนี้เราก็จะจัดจนกว่าจะหมดโควิด หรือจนสินค้าเราจะหมดไปนะ ถ้าว่า ชุดนี้หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ